สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับชายใจคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชายใจบ่าวลาวจ้า แล้วก็เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของชายใจในวันข้างหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชายใจบ่าวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องมามา พี่น้องบ่เบารายใจห่างน้ำลายแตกจวกจวกจวกดูพี่น้องนี่ หมักเฟืองแล้วก็หมักซีดาพี่น้อง อยากกินแจ่วแห้งวันนี้นี่
เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปจับ
บนนุกันมา สิบแสนนุกันจ้า
เดี๋ยวเก็บไปจับ
อ้าวอีนี่กูกินนุกูบอก มามันสิบแสน สมสมเลยพี่น้อง
พยานเกี่ยว
เขาซื้อมา เขาซื้อมาเขาก็เลยใหายใจใจก็เลยเอามากินแล้ว อืมอืม อืม
เปี่ยวตาบอดก็
หมดตัว
อืม
มืด
เป็นสัตว์สมเป็นสัตว์เปรียวพี่น้องตาบอดก็เมื่อ
หมดตัวเอาต้ม
อืมแสนหายสวงสวงเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย
ปาก
อืม มามามาสิบแสนเหมือนกัน อืมเหมือน
เริ่ม
ต้องปลูกหลาย
อืม แล้วก็แต่ว่าอะไร มึงแน่พี่น้อง แจวพี่น้องเอ้ยมึงแน่ คุยคุยเอา
บอกเลยแหลมอีเจิมเนาะ
เออ
อย่างว่า
เออไม่นะ
อีเจิม
เออ
เห็นอีเลียมอย่างไรมาบอก
ปากได้
อืมแซ่บแซ่บ
ว่า ลิ้นตัวนี้ไม่ต้องมาปลุกแต่
อืมมึงเม็ดมันพี่น้องเดือว่าเม็ดมันออก สมดีดีรออะไร แซ่บพี่น้องเอ้ย หายง่วงเนาะสวงเด้อ มาเด้อมาเด้อผู้ใดง่วงรับง่วงนอนเด้อตอนนี้ อืม เอาหมูเกินบ่งแซ่บแซ่บ
บ่
มันสมนะแต่มันแจ่วมันแสบนี่นี่สีเหลืองๆนี่แสบ
ฝรั่งบ้านบ้าน
มากินหน้าฮะ คือจานต้มเนี่ยมันมันน้ำมัน นะ กินน้ำกันแซ่บๆจ้า นะบิดมัน ในมันพี่น้องพุทธนาออกอยู่ เรา อืม อืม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  หมกสีดาพี่น้องทั้งหมกสีดาทั้งหมกเฟืองพี่น้อง น้องอ่ะ ใส่แจ่วหมกพริกอ่ะ สวยเชี่ยวจ้าแบบนี้นะไม่ได้หักพี่น้อง อ้าว
เรียนก็ฝาก
มันจับเพชรพี่น้องเลย แสบปากนะ หอนไหน
ถือระบอยา
แหม สมสมพี่น้องเลย กินอาหารหมวกขึ้นมาทันที
ได้
มาเด้อผู้ใดนั่งผู้ใดนอนอยู่แถวนั้น นั่งหาวนั่งหวากอยู่ห่วงรับห่วงนอนก็มากินใส่ใจด้วยพี่น้อง อืมจ้ะ ทั้งเพชรทั้งสมพี่น้องหายเด้อพี่น้องเอ้ย
กินนะ
กินอย่างเขาไม่เลยดิ
อืม
นั่งย่อยได้
แต่บัวไหลจอง
นั่งย่อยเลย
นี่นี่เอาซีมสมนี่มันแสบมันอ่อนมาเนี่ย
กินได้เป็น
มีไหนมันหนักนะ ไหนเขียวด้วยวะยำด้วยวะ อืม
เคยเห็นจนอดใจบ่ไหว
แสบพี่น้อง แสบเหมือนกัน
มาเยอะมา
น่าเลยคำยังไงแท้
เรื่องก็ตำนี่แหละตำมา ไม่ใช่เกลือ
เรื่องมันไหนคือเฮ็ดแจ่วปลาแดก มันจะบ่มีพริกพี่น้อง
ขาม
เจ็บปนบ่แม่เอาได้บ่ได้มันปลาแดก เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนมีเวลาสิเฮ็ดกิน แซ่บๆห้าม่วงๆมา ช่วงว่ะ
ส่งนี้ครับ ส่งโรงพยาบาล
หาตะปอแล้วใส่แมสเลย
ใส่ได้มันยังอยู่ใส่
มันเป็นหอยเนี่ย
ไม่ใช่ต่อตาแต่
หาพ่อยว่าหน่อยนะ
เดี๋ยวบ่ใส่หมวกใครยังเอาพวก
หาพ่อยว่าหน่อยแห่งกว่านี้
คนอื่นก็ทำให้จริงไม่ได้เขาคุก มันแบบพวกเต้าเหมือนมันมีห้องแอร์ น้ำมันตากแดดไปหมด มันมีหมวกคุมคุมหัว
ไม่อยากมีเสียงานก่อน ได้หมดไป
ฝรั่งก็ยังเสียบเลย อ่าจี๊ดจี๊ดพี่น้อง จี๊ดขึ้นสมองจะเผ็ดแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งสมพี่น้องมันจะตาสว่างด้วยวันนี้
เฮ็ดจังว่า
ฮะ
เฮ็ดแถว
ใช่พี่น้องเลย
ไปสู่เรื่องพลังไม่ใช่
แซ่บจัดพี่น้อง
เสร็จเสือเสือไม่ได้ตก
กินมาหึงมาโดนมาหนานเนาะพี่น้อง จะสิเบิดแต่พี่น้อง ขอด่าไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องหูคน อืม
จองห้องน้ำห้องนึงขึ้น
อืม ขอด่าไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเดี๋ยวพอคนคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินกินซา
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า
ซาซาไปเรื่อยๆ